ความไม่รู้แพงกว่าความรู้เรียนฟรีเลยเพราะว่าจริงๆผมสอนมา8ปีก็จะมีคลิปเก่าๆที่พูดไว้เนี่ยนะครับถ้าเป็นคลิปเก่าๆก็จะอ้วนๆนิดนึง <laughs> นะครับก็นั่งดูคลิปก่อนได้นะครับถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ทางเราแล้วเรียนก็ได้2วันเต็มสอนตั้งแต่ basic เลยจำนองคืออะไรขายฝากคืออะไรสอนราคาประเมินสอนข้อกฎหมายสอนภาษีนะครับแล้วก็เป็น case study ต่างๆที่คิดว่าเป็นเคสคลาสสิกที่เจอประจำหลายๆคนมาเรียนนะเอาออกไปทำนะครั้งเดียวก็คืนทุนค่าคอร์สแล้วรับขายฝากจำนองขั้นต่ำก็ต้องมี500,000ล้านหนึ่งอ่ะนั่นแหละ
ในวงการนี้นะครับความรู้เนี่ยราคาแพงจริงๆและความไม่รู้ก็แพงมากๆแน่นอนแน่นอน
ครับ ความไม่รู้แพงกว่าความรู้ แน่นอนเลยนะครับ
โดนทีดึงดีนะติดมือกันเป็น10 ล้าน ความรู้ในอสังหาผมเชื่อเป็นความรู้ที่มีค่าแล้วก็คุ้มค่าที่ลงทุนมากเพราะว่า
ครับอ่าฮะ ครับอืม
อสังหาอย่างหนึ่งมันทำได้หลายอย่างทั้งจำนองขายฝากทั้งซื้อมาลงทุนเก็บสะสมทรัพย์สินราคาเติบโตปล่อยเช่าคือมันมีช่องทางการทำเงินเกี่ยวกับอสังหานี้เยอะมากๆเลยนะเนี่ยความรู้ในอสังหาค่อนข้างเป็นน่าสิ่งน่าลงทุนมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เต้ที่มาชวนคุยและมาเล่าให้ฟังกันถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยขึ้นเราต้องรับมือกันอย่างไรเดี๋ยวเจอในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ใช่อ่าฮะ ครับอืม อือ ครับ ครับผม อ่าฮะ คิดถึงขายฝากคิดถึงโค้ชเต๊ะครับ